มันรรมยังธรรมุเทสาคาทายพนามเสอุป,ปนิยติโลโกโลกคือหมูสัตว์อันชราต้นไปอยู่อาตุวโวเป็นผู้ไม่ยั่งยืนทาวรอาตาโดโลโกโลกไม่สามารถที่จะมีผู้ใดต่อต้านได้ อาณาพิสโรไม่มีผู้เป็นใหญ่อาสโกโลโกโลกไม่มีสิ่งใดเป็นของของตนสาพังปหายะร,รมนิยังจำต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไปอุโนโลโกโลกยังพร่องอยู่ อาติโตเป็นผู้ที่ยังไม่หยิบไม่เบื่อตัณหาทาโตจึงต้องเป็นท่าแต่งตัณหาตลอดไปโยโซภาควาอารังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอารหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองสวากาโตเยนาภาขวะตาธรรมโมพระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดตรัสไว้ดีแล้ว สุปติปันโนยัสสาภะคะวะโตสาวกะสังโคพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดปฏิบัติดีแล้วตมัมมายังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังคัง อิเมหิสกาเรหิยาธารังอโรปิเตหิอภิปูชยามาข้าพระเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพร้อมทั้งพระธรรมและพระทรง ด้วยเครื่องสก,การะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไรสาธุโนพันเตภาคาวาสุจิรปรินิพุโตปีข้าแต่พระองค์ผู้จเจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพานาน,านแล้ว ทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายปาจิมาชนาตานุกรรมปามานาซาทรงมีพระหารืไทยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพระเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสกาเรทุกขตาปัน,นาการภูเตปฏิคันหาตุขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้อัมหากังทีขรรตังหิตายะสุขายา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาละนานเทิน